สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทั้งหลาย อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยในช่วงนี้เป็นเรื่องของการป้องกันและระมัดระวังการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับ เพราะนั้นเป็นการถ่ายทอดออกไปให้ท่านรับทราบผมรับคำถามของท่านมา ก็หลายวันแล้วที่ผมไม่ได้มีโอกาสพบกับท่านนะครับ ก็มีเรื่องที่ชี้แจงดังนี้นะครับเรื่องแรกเรื่องมาตรการเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทนี้ถึงแม้ว่าจะมียอดลงทะเบียนสูงถึง 20 ล้านคนนะครับ วันนี้ผมก็เลยแจ้งให้กระทรวงการคลังไปชี้แจงแล้วว่าส่วนใดที่จะได้รับบ้างนะครับเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ก็ประกอบไปด้วยแรงงานรายวันลูกจ้างรายวันอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับเพราะบางคนนั้นก็ไปลงไว้โดยที่หวังว่าจะได้เงิน นะครับโดยทันที อันนั้นมันจำเป็นต้องมีมาตรการคัดกรองนะครับการคัดกรองนั้น จะ มีการคัดกรองด้วยระบบ AI อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากมีการลงทะเบียนผ่านแล้ว ระบบจะช่วยวิเคราะห์คัดกรองคุณสมบัติตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้นะครับ หลังจากที่ AI ตรวจสอบแล้วข้อมูลทั้งหมดจะถูกดำเนินการยืนยันและจ่ายเงินเข้าระบบนะครับ ดังนั้น ผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วคร่าวๆประมาณ 20 ล้านคน คงไม่หมายความว่าทุกคนจะรับเงินเยียวยานะครับขอให้ทำความเข้าใจร่วมกันด้วยนะครับผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ครบตรงตามที่กำหนดก็จะต้องถูกคัดแยกออกไปนะครับ ในส่วนของการที่มีข่าวว่าผู้ลงทะเบียนบางราย ก็พยายามจะลงไปก่อนนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่ออาจจะมีการโอกาสฟลุกๆได้รับเงินนั้นตรงนี้ ถ้าว่ามีการกรอกข้อมูลอันเป็นเท็จถูกตรวจสอบได้ภายหลัง หลังจากที่รับเงินเยียวยาไปแล้วก็จะต้องถูกรัฐเรียกรับเงินคืนในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจในสิทธิประโยชน์ของท่านด้วยนะครับรักษาสิทธิของท่านให้ได้ ผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนอาจจะได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไปในยามวิกฤตของโรคระบาดนี้ ผมอยากทุกคนได้เข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าไปตัดโอกาสการเข้าถึงการช่วยเหลือของผู้ที่ลำบากจริงๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ยังไม่ตรงตามกลุ่มมาตรการ 5,000 บาทรัฐบาลก็จะหามาตรการช่วยเหลือ และอาจจะออกมาตรการอื่นมาดูแลเยียวยาเพิ่มเติมเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อลดผลกระทบของประชาชนให้มากที่สุด เพราะว่าผมเข้าใจว่าผลกระทบนี้จะเกิดขึ้นนานพอสมควรนะครับเราจะมีมาตรการระยะ3ระยะ4ออกมา ผมให้มีการพิจารณาในช่วงรอบ3เดือนนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณเราจำเป็นต้องจัดหางบประมาณทั้งจากภายในภายนอกทั้งงบประมาณปี63แล้วงบประมาณตามพรก.เงินกู้ที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อให้มีเม็ดเงินเพียงพอ อันนี้เราพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับในทุกมาตรการเราต้องดูว่าจะใช้เงินอย่างไรแล้วจะหาเงินได้จากที่ไหนนะครับเป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับ ที่ผ่านมาช่วงเวลา 7 วันแล้วนะครับหลังจากที่กทมเดินทางกลับภูมิลำเนา สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อเริ่มมีแนวโน้มสูงขึ้น วันนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่าในการที่ มีผู้ ตรวจสอบและพบติดเชื้อมากขึ้นนั้นอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่ง ที่อาจจะมองให้เห็นได้อีกแง่มุมหนึ่งว่าเราได้มีการตรวจสอบคัดกรองให้มากยิ่งขึ้นนะครับประชาชนที่รู้ว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็เข้ามาพบแพทย์มากขึ้น นั้นทำให้มีโอกาสตรวจพบได้มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ ใครที่ไม่ได้เข้าไปในกลุ่มเสี่ยงใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงและทุกคนดูแลตัวเองดีแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปตรวจเชื้อนะครับอันนี้ก็ขอให้ เข้าใจด้วยเพราะเราจำเป็นต้องมี มาตรการในการควบคุมการใช้จ่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้เพียงพอสำหรับผู้ที่ติดเชื้อจริงๆนะครับหรือผู้ที่มีความเสี่ยงจริงๆในส่วนของการปรับมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้ผมก็ให้ทางมหาดไทย นะซึ่งรับผิดชอบตามกฎหมาย กับกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงนะครับตามพรกฉุกเฉิน ได้มีมาตรการ มีอำนาจในการพิจารณานะครับไม่ว่าจะเรื่องการห้ามประชาชนเข้าออกในพื้นที่ในจังหวัด ที่มีตัวเลขติดเชื้อเพิ่มขึ้น นะหรือแม้แต่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดมา ล่วงหน้าแล้วจะมีการปิดหลายๆสถานที่โดยการปิดร้านค้า นะ ห้ามขายสุราห้ามเล่นกีฬา ในเรื่องของการพนันนี่เด็ดขาดนะครับจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะหนีไปเล่นที่ไหนก็ตาม ผมได้สั่งการให้เจ้าที่พลเรือนตำรวจทหารได้มีการตรวจสอบในเรื่องเหล่านี้อย่างเต็มที่นะครับ เรื่องกรณีสินค้าที่ อาจจะมีราคาสูงขึ้นในช่วงนี้เนื่องจากมีหลาย ร้านค้าหรือหลายผู้ประกอบการที่ฉวยโอกาส อันนี้ผมได้สั่งการไปแล้วขอให้ประชาชนนั้นสามารถจะแจ้งได้นะครับ เจ้าที่ทำงานอยู่ตามด่านตรวจจุดสกัดทั้งหมดสามารถรับเรื่องร้องเรียนได้และเข้ารับการเข้าตรวจสอบได้โดยทันที เพราะมีอำนาจทางกฎหมายที่ให้เพิ่มไปแล้วในพรกฉุกเฉินนะครับ อันนี้รวมความไปถึงในเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับวันนี้ก็มีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะอาจจะมองในแง่ว่าวันนี้ประชาชนเดือดร้อนมากก็ต้องปล่อยกู้มากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำทีละขั้นทีละตอนอย่างนี้นะครับให้ไปแจ้งกับเจ้าที่ตามด่านตรวจจุดสกัดทั้งหมดที่มีอยู่ในพื้นที่รับเรื่องมา แล้วจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเรียกมาดำเนินคดีนะครับหรือไกล่เกลี่ย อย่างเช่นก็ขอร้องกันว่าในช่วงนี้อาจจะยังไม่ผ่อนชำระแล้วก็ให้เสีย ให้ใช้ดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดนะครับถ้าไม่งั้นต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกประการนะครับอย่างไม่ละเว้นนะครับ เรื่องการเดินทางออกนอกจังหวัดนอกเขตหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานคร วันนี้หลายคนก็เป็นห่วงอยากให้มีการหยุดมีการปิดมีการอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการจับจ่ายสินค้าซื้อสินค้าทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองนะครับรัฐบาลก็เน้นในเรื่องของการให้บริการแกร็บในการให้บริการของไลน์แมน จะต้องมีการตรวจสอบ เชื้อกับผู้ให้บริการเหล่านี้ด้วยนะครับแล้วอย่าไปแออัดในบริเวณร้านค้าที่จะต้องไปรับของไปส่งด้วยมันจะการแพร่เชื้อไปสู่ผู้บริโภคด้วยนะครับทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบผู้อื่นด้วยเสมอนะครับ ในส่วนของการเดินทางวันนี้ผมให้กระทรวงคมนาคมไปพิจารณาในกรณีที่หากยังมีการเคลื่อนย้ายเป็นจำนวนมากอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งเราก็เข้าใจถึงความสะดวกแต่บางคนก็ใช้โดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นผมให้ดูที่ว่าการให้บริการขนส่งต่างๆของภาครัฐนั้นจะทำอย่างไร นะครับจำเป็นต้องลดจำนวนลงหรือไม่ในการให้บริการกี่เที่ยวต่อวันทำนองนี้นะฮะเพราะในเมื่อถ้าให้ทำกันเองแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยอยู่ ยัง ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ต่อไปต้องเจอสถานการณ์นี้นะครับในการลดการให้บริการทั้งหมดไม่ว่าจะรถไฟฟ้ารถไฟรถโดยสารรถเมล์ต่างๆนะก็จำเป็นต้องลดเที่ยวในการบริการจนเรียบร้อยถ้าไม่เรียบร้อยอีกก็จะต้องหยุดการให้บริการทั้งหมดนะครับเพื่อลดการเคลื่อนย้ายไปมาแพร่เชื้อ เรื่องการพิจารณาการประเมินผลขณะนี้ก็มีการประเมินผลการทำงานทุกสัปดาห์อยู่แล้วในการประชุมครม.หรือในการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะทั้งอนุกรรมการทั้ง กรรมการโควิดต่างๆเหล่านี้นะครับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีการทบทวนทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับในส่วนของมาตรการพรกฉุกเฉินนั้นอำนาจตามกฎหมายนั้นจะใช้ได้3เดือน วันนี้ผมให้ประเมิน1เดือนแรกก่อนนะครับถ้าจำเป็นก็ต่อไปเดือนที่2ต่อไปเดือนที่3มาตรการต้องเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่มีแนวโน้มในการที่ยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินเว้นแต่ว่าให้หน่วยงานไปพิจารณาว่าอะไรที่มันทำแล้วได้ผล แล้วมาดีขึ้นอาจจะมีการผ่อนผันนั้นก็ว่ากันไป ไหนยังไม่ดีขึ้นก็เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องคนไทยในต่างแดนวันนี้เราก็จะมีการควบคุมให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยวันนี้ก็มีเฉพาะในส่วนที่มี work permit นะมีการทำงานในประเทศไทยอยู่แล้ว ในส่วนอื่นๆนั้น นะถ้าหากว่าเข้ามาโดยเฉพาะยิ่งอย่างกลุ่มประเทศเสี่ยงๆเช่นที่เข้ามาแล้วติดจำนวนมากในขณะนี้นะครับก็ได้มีการเอาเข้าสถานกักกันของรัฐแล้วนะครับทุกคนจะต้องถูกเข้าควบคุม14วันนะครับก่อนที่จะ ลงไปสู่ภูมิลำเนาต่างๆนะครับประเทศเสี่ยงๆทั้งหมด นะครับมีทั้งการกักตัวที่เรียกว่า State Quarantine หรือ Home Quarantine นะครับทุกคนจะต้องถูกสธ.กระทรวงสาธารณสุขบันทึกข้อมูลนะครับร่วมกับกระทรวงมหาดไทยในการลงแอปพลิเคชันต่างๆทั้งหมดในเรื่องการควบคุมที่อยู่ถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ เรื่องต่อไปในเรื่องของความเป็นห่วงก็เรื่องของการทำบุญของศาสนาของเรานะครับทางศาสนาผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ คู่กับสังคมไทยมานานนะครับได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือ มากนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่นับถือพุทธศาสนานะครับศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นเรื่องของวัดนะครับผมก็เป็นห่วงพระนะ ก็ได้เน้นย้ำไปแล้วนะครับในเรื่องมาตรการในการทำบุญในการสวดมนต์ต่างๆต้องมีการแยกต้องมีการกำหนดจำนวนต้องมีกำหนดวิธีการในการทำบุญต่างๆให้เหมาะสม ว่าในเรื่องของการใส่บาตรในเรื่องของการลงทานต่างๆเหล่านี้ผมรู้ว่าทุกคนมีเจตนาที่ดีนะครับแต่เราจำเป็นต้องคิดช่วยกันคิด เพราะนายกจะไปโรงเรียนมากๆมันคงไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกส่วนราชการทุกหน่วยงานภาคประชาชนประชาสังคมธุรกิจเอกชนช่วยกันหามาตรการของตัวเองออกมาเพื่อรองรับนโยบายหลักของรัฐบาลไปด้วยนะครับในทุกประเด็น ในเรื่องของวันนี้ก็มีข่าวออกมาในเรื่องของการ ปลดล็อกเรื่องความเร็วรถนะครับในถนน4เลนอันนี้ก็ ข่าวมันออกไปเร็ว ไปนิดนึงนะครับในส่วนจริงๆในทางปฏิบัติขณะนี้ก็ ทางกระทรวงคมนาคมนะครับคณะกรรมการปลอดภัยทางถนนก็จำเป็นต้องทำป้ายทำต่างๆให้ชัดเจนเกิดขึ้นว่าช่วงใดที่ใช้ ความเร็ว120ได้บ้างอันนี้ก็ขอให้เชื่อฟังด้วยนะครับ และส่วนใหญ่ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ ขับรถใหม่มือใหม่ นะที่มักจะเผลอไปเลนขวาอะไรทำนองนี้ซึ่งทำให้ มีผลกระทบกับเรื่องการจราจรด้วยถ้าถนนรถมันไม่ติด มันก็ใช้มาตรการนี้ได้ถ้ารถติดมันก็วิ่งไม่ได้อยู่แล้ว100จะ100หรือ120ก็แล้วแต่ นะต้องระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอโทษขยับหน้ากากอีกแล้วนะฮะขอโทษนะครับ เพราะรู้สึกจมูกผมไม่เข้ากับหน้ากากเท่าไหร่ขยับอยู่เรื่อยเวลาพูดอาจจะพูดเสียงดังไปนิดนึงนะครับก็ขอโทษด้วยว่าจะระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดนะครับขอบคุณนะครับด้วยความรักด้วยความห่วงใย จากนายกรัฐมนตรีจากรัฐบาลถึงประชาชนทุกคนที่ พักพำนักอาศัยในประเทศไทยนะครับขอบคุณนะครับขอให้ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ